Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it.
สวัสดีครับ ผา ภูผา นาคาประเวศ บี สี่ นะครับ สาขาอาหารและโภชนาการ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับ
Okay, I tell her bring it back like she loves some.
รู้สึกภูมิใจครับที่ได้เป็นตัวแทนของคณะผมได้เป็นเดือน ได้เข้ารอบไปถึงมาถึงรอบมหาลัยครับ
With it, with it, with it, with it. Stop
ความภาคภูมิใจของผมก็คือการทำให้พ่อแม่มีความสุขทำให้พ่อแม่ยิ้ม
Just give me you, just give me you,
ก็ทำให้พ่อ แม่ภูมิใจในตัวผม
just give me you. That's all I wanna do.
ในสิ่งที่ ผมทำสำเร็จ
And if what they say is true,
ครับผม
if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guaranteed I can back it up.
ผมอยากเป็นนักฟุตบอลตอนนี้ก็ กำลัง ฝึกทักษะของตัวเอง ให้
I think I'ma call you bluff.
ไปสู่ในการ เป็นนักบอลครับ
Hurry up, I'm waiting out front.
แล้วก็อยากมีร้านอาหารร้านขนมของตัวเอง
You see me in the spotlight, ooh, I love your style.
ครับผม ฝาก ติดตามช่วยเป็น
Uh-huh, show me what you got, cause I don't wanna waste my
กำลังใจ ด้วยนะครับ บี สี่ คณะ
uh-huh. See me in the spotlight, ooh, I love your style.
เทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับขอบคุณครับ
Uh-huh, show me what you got now. Come on.